เออเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม
Behind the back.
What a height! Rejected.
สปีดไวขนาดนี้ ขอ Selfie สักรูปครับ
โอเคครับ
แม่นกันจัง
โลกมันขี้โกงไล่มันออก
วันนี้มาเล่นบาสกับพี่โจ๊กสุดหล่อครับ
อ๋อครับ พี่โจ๊กลึกลับใช่ไหมครับเออ
แล้วเวิร์นๆ ก็แอบไปติดชิบ
พี่เก่งก็ติดบ้าง
แน่หยุดพูดกันเลย เออ เออ
อ้าว ชิป หาย ผมนี่แหละ เอาชิปออก และทุกอย่างก็กลับมาสภาวะปกติ
โอ้โห
เมื่อกี้ผมยิงลงถ่ายไว้ไหม
ถ่ายสิครับเออมี
วันนั้นไม่มีใคร
วันนี้วันนี้ต้องมีผมในไฮไลท์
อ่ารอดูครับรอดู โว้
แล้วทำไมจะไม่มีล่ะ
ว่าไงคะ
กำลังดูสาวกันเลย
โอ้โห ขอวาร์ปครับขอวาร์ป
ผมมีวาร์ปเต็มเลยครับ กำลังดูสาวเลย
ดูสาวประสบการณ์
หันหน้าจอให้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเกม